เด็กดี เด็กดีครับเล่น แล้วกว่าแล้วเด็กดี เอาเก็บให้หมดเอาเก็บให้หมดเก็บ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ไม่อยากเห็น
แดงไม่ก่อน แก้นี่มึงแต่ก่อนใช่ไหม
กูไม่เคยหน้าขาวอะคอ
แดงสมัยก่อน
กูไม่เคยหน้าเทา
มึงจ่ายตังค์ยังเฮ้ยสวยดีว่ะ อ่านยังเนี่ย
มันนึกอยู่
อ่าน
เฮ้ยเจ๋งว่าเอามาอัดเพลงนี่มาดิ
โอ้ยท่าเดียวแล้วมึงอะ
กูเลย
เต้ขนาด5 ดาว
เอาอัดเพลงนี่
เฮ้ยถ่ายรูปหมูด้วยถ่ายรูปหมูด้วย
เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อยเด็ก เฮ้ยถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมูเต๋าถ่ายรูปให้หน่อย
เร็วหน่อยให้มาต้องมา
เร็วถ่ายรูปหมู
รูปหมูแล้วเต้ถ่ายรูปหมู
ถ่ายรูปหมูแล้วมา ถ่ายรูปหมูกัน
มือนะ
ไม่เป็นไรเฮียพ่อกูเนี่ยเป็นเจ้าของโรงน้ำมันที่ซาอุดิอาระเบีย และตอนนี้นะครับเราได้มาถ่ายสารคดีสัตว์โลกนะฮะที่โรงเรียนศึกษานารีนะฮะนี่คือฝูงตัวเมียและตัวผู้ที่อยู่ด้วยกันนะครับผม
ถ่ายรูปหมู
ผมถ่ายสารคดีอยู่ครับ นี่ครับลิงมันยิ้มให้ด้วย
เราบ้านผีบ้านผี
ว่าไงครับคุณสตีฟ
สวัสดีครับผมพี่ป๋องกระพลครับ
สวัสดีครับ
มาอยู่กับผี ผีดาวครับผมนี่ได้ตายประมาณ โดนรถ10 ล้อทับหน้าครับผม
โอ้ยคุณป๋อง
มองหน้ากูให้ชัดๆนะคะ
คุณป๋องครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยที่เราถ่าย
นี่เราลงโดนรถ10 ล้อ
ที่น่ากลัวเวลายิ้มนี่สยองเลยครับ
รายการเราถ่ายติดผีแล้ว คุณป๋อง คุณป๋องครับโอ้ยตกใจโอ้ยผีหลอกคุณป๋อง
อย่าวิ่งครับใจเย็นครับอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ทุกคนอย่าวิ่งนะครับ
มีอะไรบอกทีมงาน
แท็กเฮ้ยแท็กไอ้แท็ก แท็ก
เอาเจน มันมาอยู่ตรงหน้าแล้วมันอยู่ตรงหน้า
ไอ้นี่เจน
คุณเจนครับผม
กูแท็กอะคุณแท็กเอาไอ้สัตว์มึงอะไอ้ป๋องไอ้เหี้ย
เอาคุณเจนครับผมตอนนี้มีเหมือนมีอะไรตรงหน้าพลังงาน แบบนี้
เดี๋ยว
ตบลองตบดูลองตบดู
มันหนาว
อุ้ยดูดิครับจับไม่ได้เป็นผีที่จับต้องไม่ได้ อุ้ยดูดิครับอุ้ยสุดยอดคุณเจนนะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คืออะไรคุณเจนครับ
จัดไม่เอามาถ่ายหน้าใกล้คน
เอ้าพี่แท็ก
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
อะไรนะครับ
ได้ยินเสียงเพลง
เฮ้ยตามเสียงครับไปคุณป๋องน้ำคุณป๋องน้ำ
ไม่ต้องเห็นเงาไม่ต้องเห็นเงา เงาเห็นเงาเงา
เอาคุณเร็วอ่ะคุณเร็ว
ไอ้นี่ว่ะคุณชายคิดครับ
คุณชายคิดครับไอ้สัตว์ถ่ายทั้งรายการไอ้เหี้ยกูไหว้นะไอ้เหี้ย กูเปลี่ยนไม่ทัน
คุณชายคิดครับ
ช่วงล่าท้าผี
เอาคุณชายคิดครับ ในหม้อนี่
ไหนวะเชฟของเราไอ้เราได้ใส่
หม้อเมื่อกี้
ช่วงนี้
ถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมู
หมูอะไรของมึง
ถ่ายรูปหมู
ผมถ่ายสารคดีอยู่ไง ขอมือ
ไม่เห็นจะมีสาระเลยมึงอ่ะ
สารคดีขอมือ
ลูกค้า AIS นะครับ ลูกค้า AIS นะครับ
ว่าไงครับ
ใช่ครับกดจัดการ0909จัดการศูนย์สี่เหลี่ยม
เอ้าตัดเข้าช่วงโฆษณาครับเข้าช่วงโฆษณา
โฆษณานี่ทำอะไรดีนะ ส่งห้องครูไป
แดกคอยครูสิ คัดเอาไหม
โฆษณาอะไรวะโฆษณา
เดี๋ยวเราจะกลับมา on air อีกครั้งไปฟังเพลงเพราะๆจากพี่จานะครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณจาจะมาร้องเพลงอะไรครับ
วันนี้เราก็จะมาในผลงานเพลงตราบรีลินนะครับ
โอเคครับ โอเคเพราะมากครับจบเปลี่ยนกลับเข้ารายการ นี่คือช่วงล่าท้าผีนะครับ คุณอนบครับ คุณรู้สึกไงครับก่อนที่จะเข้าไปที่บ้านร้างหลังนี้ครับ
รู้สึกกังวลรู้สึกตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากเลยครับ
แล้ววันนี้คู่ของคุณจะเป็นใครครับผมคุณอนบ
นี่ครับผมคัดหน้าตา
เฮ้ย
ครับ
ผี
ไม่ใช่ผีครับไม่ใช่ผี
อ๋อตกใจ
เขาคนแบบไม่กลัวผีครับเขา
ผมก็ตกใจ
เป็นคนหมกมุ่นมากครับหมกมุ่นเรื่องผี
เข้าไปทีไรผีไม่เคยอยู่เลยครับ
แต่วันนี้เราจะมาก่อนที่เราจะเข้าบ้านผีนะครับ เราจะมาเก็บข้อมูลจากคนละแวกนี้ก็คือเด็กแว้นที่แว้นแถวนี้นะครับ น้องครับน้องรู้สึกไงครับ ที่ว่าบ้านหลังนี้นี่มีอะไรบ้าง
JDR ตัวนั้นนี่ขายไปยังครับ
ยังอยู่ครับ GTR อยู่ที่บ้านครับ
รูปเดียวกันเลย สองครับ มาสอบถามเด็กแว้นที่ผู้เห็นเหตุการณ์
กางเกง JDR ตัวนั้นยังอยู่ป่ะครับ
ยังอยู่
น้องใส่แม็กอะไรอ่ะ
อะไร
พี่ครับกูให้ถามถึงเรื่องผีก่อนที่เราจะบุกเข้าบ้านผี
แม่น้องตายไปกี่วันแล้วครับ
ไอ้เหี้ยแม่ไม่ได้ตาย
น้องนี่
ตัดไป
เอาไปนะเอาไปคัดเอาอ่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้เห็นเหตุการณ์นะครับผม
กาพูด
น้องได้เห็น รถมาไงครับรถมันมายังไงครับมันมาจาก
แล้วมันจะแซงผมแล้วมันจะแซงผมครับ
มันไม่ได้มาจากโคราชนะ
ไอ้เหี้ยมุกเหี้ยอะไรเนี่ย
เขามาจากโคราช
กลับไปเข้าบ้านผีได้ครับคุณอนบครับวันนี้เราจะไปล่าท้าผีกันที่ไหนครับ
ไปที่หมู่บ้านพระปิ่น5ครับซอย29
ซอย29อย่าบอกนะว่าบ้านของน้าออสคนดังอ่ะ
สุดยอดครับคนนี้ตัวแรงครับเขาเก็บวิญญาณวิญญาณนะครับเป็นเขาอ่ะเป็นคนซาดิสครับเขาเป็นเด็กแว้นนะทุกวันครับกลับมาตอนเย็นเขาต้องมาไหว้ผีตนนี้ครับเป็นผีเมียเขา แต่ว่าก่อนจะตายเนี่ยเขาได้ผูกคอผีเมียเขาตายครับแล้วเขาตัดชิ้นส่วนดั้งไป
โอ้พี่โหดมากครับอ่ะ น้องแนนซี่ครับ น้องแนนซี่
น้องแนนซี่ซี่ไหมอี
มาครับน้องแนนซี่รู้สึกยังไงก่อนที่จะเข้าบ้านครับขอความรู้สึกจริง
ร้อนๆคันจักรแล
ๆเอาทำไมล่ะครับ
คัด
น้องตบทันที กลับมาที่ เดี๋ยวเข้าพักชมโฆษณาสวัสดีครับ ร้องเพลงครับ
เช้าที่ไม่มีฝนพรำ
โอเคคุณตาจบมากับเข้ารายการคนอวดผีต่อ
มันถ่ายอยู่เปล่าวะ
อะไรอยู่
ก็เราเวลาไปอื่นวะ
หน้าก็สวยมากไหม
เฮ้ยเอาอะไรกันอื่นมาก
นี่ครับผมเจอผีแล้วครับแต่ว่าชิ้นส่วนนั่งมันไม่มีครับตรงนี้
ชี้ก่อนนี้ที่รายการอะไรดีวะ
กดพอกันได้ไหม
คุณต่อยอ่ะ
กดพาดและหยุดก่อนไป วันนี้คุณอนบยาโซจะมาทำอะไรครับ
ไม่ออก
คุณอนบครับ
ที่นี่วีอาโซ
คุณตองครับวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ลุงเริงครับ
ฮะ
ลุงเริง
ลุงเริงฮะว่าจะชอบลุงเริงหรือว่าไม่ชอบ
วันนี้ลุงจะมาร้องเพลงอะไรครับ
กูไม่เอาเลยกูไม่เล่นเลย
เฮ้ยเล่นหน่อย
มาครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันที่ศึกษานารีวิทยาเลยไป
ขี้เกียจอ่ะ
ไปรู้ไอ้เหี้ยเร็ว
ไปไหน
นี่น้องคนแรกนะฮะ เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัสคุยอะไรฮะ ตากล้องโหด
ใจเย็น
ไอ้มาพิธีกรมาถามดิ เราจะถามเฉพาะคนที่หน้าตาไม่ดี100 คน
ครับน้องครับลุงเริงร้องเพลงอะไรครับ
ไม่รู้จ้า
โอ้โห ทำไมไม่รู้จักอ่ะไม่รู้
แล้ว
ไม่รู้อ่ะทำอะไรได้หมดเลยมหาลัยใช่เหรอวะ
น้อง
สบายไหวอ่ะ
อะไรไม่ต้องตัดผมตัวนักเรียน
ไม่ต้องตัดผมแล้วรู้
น้องคิดยังไงกับลุงเริง
ทำอะไรก็ได้
ไม่รู้จัก
ไม่แล้วน้องชอบ ไหนลองลุงเริงให้ดูดิ
พี่เอ๋ยพี่อมควยตุยพี่เป่าคุยควยเป่าแต่ พี่บอกว่ามันดีแน่พี่เป่าแต่พี่อมควย
มาครับน้องรู้สึกครับ
เอา
น้ำพะโลงน้ำพะโลงสวัสดีครับ
น้ำพะโลงสวัสดีครับ
น้ำพะโลงสวัสดีครับน้ำพะโลงมาเดี๋ยวสัมภาษณ์น้ำพะโลงหน่อย
น้ำลงทำงานมากี่ปีแล้วผมหลายปีแล้ว
น้ำพะโลงรู้สึกยังไงกับลุงเริงครับ
ลุงเริงเงียนเว้ยนะ
นะครับ น้ำพะโลงชอบไหมครับ
ชอบดิเงียนโว้ยเงียน
แล้วขอสามคำเกี่ยวกับน้ำลุงเริง
เงียนโว้ย
เงียนโว้ยแค่สอง
เงียนโว้ยเงียน
กลับมาอีกครั้งกับรายการถ่ายสัตว์โลกนะฮะ อันนี้จะเป็นสัตว์สปีชีส์ใหม่นะฮะ
นี่คือแรดนะครับแต่ว่าเป็นแรดพันธุ์ใหม่ครับ
แรดไร้นอ
ไม่มีนอ
แรดไร้นอ
มันอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆนะครับแต่ทุกคนต้องเงียบๆนะครับเพราะแรดพันธุ์นี้นี่ดุดุมาก
นี่คือแรดอุดอก
เดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปนะ
โอ้ยอย่ามาถ่ายหน้าใกล้ๆ
เฮ้ยแรดเอาขาหน้าปิดนอครับ
มันเป็นแรดสปีชีส์ใหม่และนี่คือเพื่อนแรด แต่นี่คือกระสู้นะครับผม กระสู้เหล็กดัดนะครับผม
นี่คือสมเด็จ
แล้วตอนนี้
อย่าถ่ายหน้าใกล้ๆสิไม่ชอบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ซาฟารีนะฮะซาฟารีเวิลด์เอานี่คือผู้มาเยี่ยมชมสวนสัตว์รู้สึกยังไงครับกับความรู้สึก
แรดน่ารักมากค่ะ
ก็ว่างั้นแหละ
เอ้าสรุปนี่เป็นคนหรือเป็นแรดครับ
ขายปลดหนี้ไหม
สัมภาษณ์ผอ.โรงเรียนเราบ้าง
สวัสดีครับผอ
ลูกครับลูก
เอาเราแค่ลูกเพราะว่าแต่หน้าเหมือน
เลยครับ
ขอดื่มน้ำหน่อยครับผอเอาลูกผอรู้สึกยังไงครับกับการ ขอนโยบายของโรงเรียนนี้หน่อยครับ
อันนี้ยังน้อยเกินไปครับมันต้องพัฒนาดีกว่านี้
เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
จัดปีใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่านี้
โอ้เจ้า
มีเวทีคอนเสิร์ต
เฮ้ยบ้านะเฮ้ยไอ้บ้า
สนาม
ไอ้เหี้ยแค่เงินจ้างทำอย่างอื่นยังไม่มีเลยมากลับมาต่อครับเดี๋ยวเราตัด
จ้างใครนะ อันนบเนี่ยเอ้ย
อ้าวเดี๋ยวลองครับอันนบขอสักหนึ่งบทเพลง
บอกจางๆหรือเปล่า ตายกันจนบางทีไม่อาจรู้พอแล้วพอแล้ว
โอ้นี่แค่นี้พอแล้วนะครับ
เสียง
ตอนนี้ลูกผอยังอยากจ้างอยู่ไหมครับ
มีคุณภาพเสียงที่ดีนะ
เดี๋ยวคุณว่า
ปุยนิดนึง
กูว่ามึงหนักทั้งพ่อทั้งลูกไอ้เหี้ยแล้วบอกไอ้เหี้ยนมร้อง
นี่ดูเหมือนนะเหมือนเลย
ผอแดกเหี้ยอะไรมา
วันนี้ผมว่าสัมภาษณ์อีกเรื่องแล้วกัน คุณรู้สึกยังไงเกี่ยวกับผู้หญิงโรงเรียนนี้ครับ
อยู่เรียนนี้ครับ
แซ่บค่ะสวยทุกคนเลยค่ะเลิศเจิดเจิด
ไม่กูถามนี่อยู่ไง มึงนี่เขารีบติดกล้อง
ไม่
ผิดบทเปล่าผิดบทเปล่า
คุณรู้สึกยังไงกับผู้หญิงโรงเรียนนี้ครับ
แรดครับแรด
แรดเหรอครับ
มองข้างๆครับมองข้างเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับ
แต่เป็นแรดไร้นอโอเคครับแล้วคุณมังกรรู้สึกยังไงกับผู้หญิงโรงเรียนนี้ครับ
เหี้ยครับ
คุณมังกรมายืนตรงนี้ครับผม กล้องมัน
ครับผม ครับผมผู้หญิงโรงเรียนนี้นะครับ เฮียครับผม
เหี้ยมากเลยเหรอครับผม โอเคครับผมครับมังกรแล้วคุณตองครับคุณตองรู้สึกยังไงกับผู้หญิงโรงเรียนนี้ครับ
อย่างนั้นแหละ
งั้นเหรอครับ
หาได้ตามร้านค้าทั่วไปว่ะ
เขาไม่ได้สวยอะไรเลยเหรอครับ
ไม่สวยเลย
ขอรับรองนะครับผู้หญิงโรงเรียนนี้สิงทุกคนครับไม่มีใครเอาครับ
<laughs> คุณก๊อตครับคุณรู้สึกยังไงกับผู้หญิงโรงเรียนนี้ครับ
ครับ หาจับฉลากตามท้องตลาดได้ครับ
โอ้จับฉลากเลยเหรอครับทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นล่ะครับ
ผมก็ มันก็เป็นอย่างที่ผมเห็นนะครับผมเลยพูดอย่างนี้
โอเคครับอ้าวคุณไอครับคุณรู้สึกยังไงกับผู้หญิงโรงเรียนนี้ครับ
ส้มโอขาวลูกสาวสวยหน้าหมวยและนมใหญ่
เฮ้ยเย็นลูกคุณปน คุณรู้สึกยังไงกับผู้หญิงโรงเรียนนี้ครับ
สุดเซ็กซี่ครับ
สุดเซ็กซี่นะครับผมคุณเต๋าครับ คุณรู้สึกยังไงกับผู้หญิงโรงเรียนนี้ครับ
น่ารักดีนะครับโดยเฉพาะคนนี้นะครับซูมไปเลยครับเล่นโทรศัพท์อยู่
ท่านนี้
นี่น่ารักมาก
โอเคครับ สองคนนี้ใช่ไหมครับที่คุณบอกว่าน่ารักที่คุณชอบ
คนโทรกดโทรศัพท์นี่ครับน่ารักมาก
ได้ครับผมได้บันทึกภาพไปแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างของผู้หญิงโรงเรียนนี้นะครับ
หาสอยดาวได้ตามงานกาชาดครับผม
พระเจ้าช่วยนะคุณพูดว่าอะไรนะคุณตอง
หาสอยดาวได้ตามงานกาชาด
โอเคครับคุณนาออสครับ คุณนาออสครับ
ผม
คุณนาออสรู้สึกยังไงผู้หญิงโรงเรียนนี้ครับ
โอ้ มีได้รักคนหนึ่งครับ
ใคร ใครครับ ใครครับ
ชื่อน้องโบวีเอ็มเล็กครับ
น้องโบอะไรนะครับ
โบวีเอ็มเล็ก
โบวีเอ็มเล็ก เอ้าลีก คุณใช้ยาสีฟันสูตรอะไรคะ
โอ้ยเฮียใช้เวลาเลยไหม
ใช้ยาสีฟันสูตรเกลือหรือเปล่า ไปที่อื่นต่อ
มีอะไรจะเล่าไหม
คุณหนูแดงครับคุณรู้สึกยังไงกับผู้ชายโรงเรียนนี้ครับ
เฮียค่ะ
เงียบจะฟังตรง
เขาปกเลยค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ชี้แน่
เอ้ยไอแสนกดใหม่นี่กูจะถ่ายวิดีโอ
ก็ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
ไม่กดใหม่กูจะถ่ายเรื่องต้นคนเดียว เอาไปก่อน
อาจารย์เนาะ
อย่าเพิ่ง